ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Follow และกดติดตามกันนะครับ ก็หลังจากนี้ครับ ไปรับชมคลิปกันให้สนุกได้เลยนะครับ Let's go ก็ในส่วนตัวนี้นะครับผมได้จะทำการแลกเงินเข้า True money wallet นะครับ จำนวน 90 บาทนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ทางแอปเนี่ยก็จะใช้ให้เราทางเนี่ยทำการใช้ชื่อที่ลงทะเบียนกับ True money wallet นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เรานั้นได้ทำการผูกเอาไว้นะครับกับ True money wallet นะครับ ตัวนี้เรานะครับกรอกเข้าไปนะครับผม โดยกรอกเป็นชื่อและเบอร์โทรของเรานะครับ ในส่วนผมเนี่ยก็จะทำการกรอกเบอร์ True money wallet และชื่อที่ผมใช้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการกรอกนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูได้เป็นตัวอย่างไปนะครับ ว่าวิธีการกรอกในส่วนตัวนี้นั้น วิธีการกรอกนั้นทำยังไงก็ให้เราทำการกดและกรอกตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้ครับกรอกเป็นตัวอย่างแล้ว ก็ทำการเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้ท่านผู้ชมไปทำอีกขั้นตอน ขั้นตอนนั้นก็คือ การ กดถูกตรงนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากเรากดถูกตรงนี้นั่นเองนะครับเราเนี่ยทำการกดตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนผู้มาใหม่นะครับแต่ลดได้รับลดถึง 10% นะครับ เช่น 450 คะแนนตรงนี้ใช่ไหมครับ แลก 90 บาท ก็จะลดเหลือ 405 คะแนนในการแลก 90 บาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็จะสรุปคร่าวๆคือ 450 เหลือ 405 750 เหลือ 675 และ 1,500 เหลือ 1,350 นะครับ ในการแลกเงินต่างๆ ก็เดี๋ยวจะทำการแลกเงินเข้า True money wallet นะครับจำนวน 90 บาท ให้เรานะครับทำการกดเสร็จสิ้นนะครับเราทำการกดไปเลย เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นทางแอปจะให้เราเนี่ยทำการยืนยันนะครับ ว่านี่คือเบอร์และ ชื่อของเราทำการกดยืนยันไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ในส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือที่ท่านผู้ชมนะครับ ได้ทำการ ดาวน์โหลดมานะครับ ตามที่ผมพูดนะครับ ก็จะสุ่ม 3 คนนะครับ ที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ผมมานะครับ ก็จะสรุปในคลิปในครั้งหน้านั่นเอง ก็ตอนนี้ครับ มูลค่า 90 บาทตรงนี้นะครับ ก็ ถอนไปแล้วนะครับ ก็ของเนี่ยจะได้ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ในส่วนที่ผมยังพูดไม่จบนะครับ ก็คือ สุ่ม 3 คนตรงนี้หมายความว่าไงนะครับ สุ่มคนตรงนี้ก็คือการที่ผมจะสุ่มท่านผู้ชม 3 คนใช่ไหมครับ ที่ทำการดาวน์โหลดแอปนี้ ภายในลิงก์ของผมนะครับ โดยจะขึ้นชื่อของท่านผู้ชมนั่นเอง ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเนี่ยทำการกรอกข้อมูลถูกต้องเนี่ยก็จะขึ้นในที่เชิญเพื่อนผมว่าถูกต้องนะครับ ก็จะมาทำการกดคัดเลือก 3 คน ซึ่ง 3 คนเนี่ยผมก็จะทำในคลิปหน้า ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คนละ 5 บาท 3 คน ก็สามารถร่วมได้ตั้งแต่วันนี้ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวันนี้จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ